ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เช็คก่อนเชื่อ แนะนำจุดสังเกตเพจ Facebook ปลอม ขณะนี้พบว่ามีมิจฉาชีพสร้างเพจ Facebook ปลอมจำนวนมาก โดยใช้ภาพและโลโก้ของตำรวจ มีเนื้อหาให้ความรู้เตือนภัยคล้ายของจริง อ้างรับแจ้งความออนไลน์ช่วยเหลือคดี ที่แท้มิจฉาชีพหลอกให้ทักแชทสนทนาส่งลิงก์อันตรายดูดเงิน หลอกพูดคุยลวงให้โอนเงิน วิธีสังเกตเพจ Facebook มิจฉาชีพ ใช้ภาพโลโก้ ตำรวจ มีเนื้อหาแนะนำเตือนภัยดูผิวเผินคล้ายของจริง อ้างรับเรื่องร้องเรียน รับแจ้งความออนไลน์ ช่วยเหลือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคดีทางเทคโนโลยี ไม่มีเครื่องหมายถูกสีฟ้าที่ยืนยันความน่าเชื่อถือของเพจ มักมีข้อความได้รับการสนับสนุนคือการซื้อโฆษณา Facebook มักมีช่องให้ส่งข้อความทางแชทติดต่อเจ้าหน้าที่ ให้ระวังเพจปลอมเกลื่อน รับแจ้งความออนไลน์ช่วยเหลือคดีศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สอง จุดสังเกต หนึ่ง มีคำ ได้รับการสนับสนุน ใต้ชื่อเพจ สอง ให้ติดต่อแจ้งความทาง Messenger ดูตัวอย่างเพจ Facebook ปลอมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ตัวอย่างเพจปลอม อ้างเป็นตำรวจไซเบอร์ แอบอ้างใช้ภาพผบ.ตร สอง ตัวอย่างเพจปลอม อ้างเป็นศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง รับแจ้งช่วยเหลือคดีออนไลน์ สาม ตัวอย่างเพจปลอม รับแจ้งความออนไลน์ ซึ่งประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ ได้ช่องทางเดียวเท่านั้นที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ